สุดท้ายค่ะเศรษฐกิจของจังหวัดระนอง เศรษฐกิจของจังหวัดระนองขออนุญาตแบ่งออกเป็น 6 กลุ่มหรือ 6 หมวด ซึ่งจะเหมือนกับทุกๆจังหวัดนะคะ เรื่องแรกก็คือด้านการเกษตร แน่นอนค่ะการเกษตรโดยส่วนใหญ่ของจังหวัดระนองก็จะเป็นไม้ผลไม้ยืนต้น และพืชที่สำคัญก็คือมะม่วงหิมพานต์ซึ่งได้กล่าวไปแล้วโดยเบื้องต้นนะคะ แล้วก็พืชอีกหนึ่งอย่างที่คนภาคใต้นิยมรับประทานก็คือสตอ นอกเหนือจากนั้นที่พบว่าระนองเริ่มจะมีแล้วก็คือการปลูกกาแฟ กาแฟของระนองน่าสนใจมาก เพราะว่ากาแฟชอบอากาศหนาว ระนองก็ฝนตกเยอะ ก็เลยทำให้เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่สามารถปลูกกาแฟได้นะคะ ส่วนปศุสัตว์ก็เป็นการเลี้ยงสัตว์โดยทั่วไปเพื่อใช้ในการบริโภคแล้วก็การจำหน่าย เช่น ไก่ไข่ไก่เนื้อโคนะคะ เป็ดโดยทั่วๆไป ประมงค่ะเป็นอีกหนึ่งหมวดของจังหวัดระนองที่เราเห็นภาพชัด เพราะว่าเป็นพื้นที่ติดทะเล ดังนั้นด้วยความที่เป็นพื้นที่ติดทะเลจึงทำให้จังหวัดระนองเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่สามารถนำเรือออกไปจับสัตว์น้ำได้นะคะ สัตว์น้ำที่มาเนี่ยค่ะก็จะมีการออกจำหน่ายในหลาย ๆ รูปแบบไม่ว่าจะเป็นการขายสดหรือการส่งโรงงานเพื่อที่จะแปรรูปหรือฟรีซก่อนส่งออกจำหน่ายโดยทั่วไป นั่นก็คือเป็นเรื่องของอุตสาหกรรม ก็เลยเกิดเป็นอาหารแช่แข็งเกิดขึ้น แล้วก็เอาปลาตัวเล็ก ๆ นะคะ มาทำเป็นปลาบดเพื่อส่งฟาร์มเลี้ยงสัตว์สามารถสร้างรายได้ได้ด้วย ถ้าพูดถึงอดีตแน่นอนค่ะอุตสาหกรรมของระนองก็คือการทำเหมืองแร่ดีบุกแต่พื้นที่ของเหมืองแร่ดีบุกในปัจจุบันนี้นะคะ แตกต่างจากพื้นที่โดยทั่วไปของจังหวัดระนอง เพราะว่ามันเป็นเหมืองที่เป็นดินทราย เพราะว่าเกิดจากการฉีดน้ำใช่ไหมคะเลยทำให้จังหวัดระนองเนี่ยค่ะนำดินที่ไม่มีแร่ธาตุเหล่านั้น เพราะไม่สามารถปลูกได้เนี่ยมาแปรรูปโดยการนำมาใส่หรือผสมกับปูนขาว และมาปั้นเป็นภาชนะที่เราเรียกว่าเซรามิก ก็เลยเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ส่งออกขายในจังหวัดระนองได้นะคะ อุตสาหกรรมอีกหนึ่งอย่างของจังหวัดระนองที่ทำให้คนนิยมไปท่องเที่ยวก็คืออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเพราะตะกี้ได้ให้เห็นแผนที่ไปแล้วว่ามีแหล่งท่องเที่ยวจำนวนมาก มีเกาะที่คนนิยมเดินทางไปนะคะ จากอุตสาหกรรมเหล่านี้นะคะนำมาสู่เรื่องของการค้าขายเกิดขึ้น คู่ค้าของระนองก็คือพม่า สงสัยไหมคะพม่ามาซื้ออะไรของเราพม่ามาซื้อสินค้าที่โดยส่วนใหญ่เป็นสินค้าที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมการก่อสร้าง เพราะพม่าก็จะมาซื้อคอนกรีตซื้อกระเบื้องซื้อหลังคาไปสร้างบ้านทางฝั่งบ้านเขา เพราะถ้าเกิดใครมีโอกาสได้ไปเกาะสองโดยส่วนใหญ่ในอดีตเนี่ยลักษณะของบ้านของพม่าโดยส่วนใหญ่จะเป็นการสร้างโดยการใช้ไม้ที่อยู่ในพื้นที่นะคะมาเป็นเรื่องของการสร้างบ้านหรือการสร้างที่อยู่อาศัย นอกเหนือจากนั้นก็อุตสาหกรรมโดยทั่วไป ก็คือการค้าขายข้าวสารน้ำตาลที่มีการซื้อขายระหว่างไทยกับระนองโดยปกติ สุดท้ายเรื่องของการท่องเที่ยว การท่องเที่ยวของจังหวัดระนอง ถ้าไประนองถามว่าให้ไปเที่ยวไหน แนะนำแล้วกันเนาะ ถ้าไประนองแน่นอนค่ะตามคำขวัญต้องไป บ่อน้ำร้อนหรือสวนสาธารณรักษาวาริน คนนิยมไปเที่ยวมากนะคะ อุทยานแห่งชาติน้ำตกหงาว อุทยานแห่งชาติน้ำตกหงาวเนี่ยนะคะ ก็เวลาเข้าไประนองเนี่ยมองทางขวามือไว้ก็จะมีน้ำตกไหลลงมาจากภูเขาสวยงาม แล้วก็ยาวมีฟองฟ่อนมากเลย อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดระนองที่สะท้อนความเป็นเมืองเหมืองแร่ดีบุกนะคะ แนะนำค่ะต้องเดินทางไปคือวัดบ้านหงาว ความแตกต่างและความโดดเด่นของวัดบ้านหงาวคือ เป็นหนึ่งวัดที่มีพระพุทธรูปองค์ประธานทำมาจากดีบุก ความที่ทำมาจากดีบุกเลยทำให้เวลาเข้าไป องค์พระพุทธรูปก็จะเป็นสีเงินเงินแตกต่างจากองค์พระพุทธรูปโดยทั่วไปนะคะ คนจึงนิยมไปสักการะแล้วก็บูชารวมถึงการขอพรด้วย นอกเหนือจากวัดแล้ว เราต้องนึกถึงแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติ บริเวณพื้นที่ที่ติดทะเลหรือชายหาดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุทยานแห่งชาติแหลมสน และภูเขาหญ้าซึ่งเป็นความโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดระนอง ทั้งหมดที่กล่าวมานะคะ เป็นการเล่าเรื่องแลกเปลี่ยน และให้ความรู้ของจังหวัดระนองตั้งแต่เรื่องของภูมิประเทศ ภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ สังคมวัฒนธรรม และเศรษฐกิจนะคะ สุดท้ายอย่าลืมนะคะ เราได้ความรู้ได้สิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นแล้ว หากไปเที่ยวหรือไปเยี่ยมจังหวัดระนอง ลองไปตามสถานที่ที่เราได้แลกเปลี่ยนแล้วก็พูดคุยกัน และเพื่อเป็นการทำความเข้าใจให้เพิ่มมากขึ้น ทำแบบฝึกหัดท้ายบทด้วยนะคะ แบบฝึกหัดท้ายบทจะเป็นการทบทวนเรื่องราวของจังหวัดระนองได้อีกหนึ่งอย่าง หวังว่าและหากมีโอกาสทุกคนน่าจะได้เดินทางไปยังจังหวัดระนอง เพื่อที่จะไปชมสิ่งที่เราได้เล่าเรื่องกันมาตลอดระยะเวลานี้นะคะ ท้ายบทที่ 2 ของครั้งนี้ หากมีข้อสงสัยสามารถติดต่อได้ตามที่แจ้งเอาไว้ แล้วเราจะกลับมาพบกันในบทต่อไปก็คือบทที่ 3 เพราะจังหวัดที่เราจะเดินทางต่อไป ต่อจากระนองตามแผนที่เลยค่ะ ระนอง ต่อจากระนองคือจังหวัด พังงา บทที่ 3 เราจะมาเจอกันในจังหวัดพังงานะคะ ขอบคุณค่ะ